เทิดพระเกียรติ แปดสิบหกพรรษามหาราช แปดสิบหกพรรษามหาราช อภิวาทบังคมประนมถวาย นบพระคุณอุ่นนักหลักใจกาย พสกนิกรหลากหลายได้พึ่งพิง พระชนพรรษาราชาสยาม ทุกเขตคามเหนือใต้ภูมิใจยิ่ง ถวายความจงรักภักดีจริง แด่จอมมิ่งภัทรองค์ราชัน แปดสิบหกพรรษามหาราช ภูวนาถขัตติยะพระมิ่งขวัญ ผู้สละพระองค์ทรงแบ่งปัน สุขทุกข์นั้นนานเนิ่นเผชิญมา มิทรงถือพระองค์ว่าทรงศักดิ์ ด้วยทรงรักทวยราชปรารถนา เพื่อปวงชนชาวไทยได้ลืมตา เกษตรกรรมนำหน้าพระทรงงาน แปดสิบหกพรรษาพระมุ่งมั่น ทรงฝ่าฟันดุ่มเดินเผชิญผ่าน เพื่อผองไทยใต้พระบริบาล สร้างสืบสานดำริพินิจควร ไม่มีที่แห่งใดไม่เคยย่ำ ทั้งผืนน้ำถ้ำผาไร่นาสวน ทรงดำเนินเขินขัดจัดทบทวน เริ่มกระบวนพัฒนาประเทศไทย แปดสิบหกพรรษาพระสร้างชาติ คู่กับศาสนธรรมล้ำสมัย พระบรมโชวาทประกาศไป จากฤทัยในพระสยามิน ธรรมิกราชาประจักษ์ทั่ว เจ้าอยู่หัวพอเพียงเลี้ยงทุกถิ่น น้อมถวายจงรัก ภักภูมินทร์ นฤบดินทร์ขอจงทรงพระเจริญ แปดสิบหกพรรษามาปีนี้ พระบารมีปกไทยไม่ห่างเหิน หกสิบเจ็ดครองราชปราดดำเนิน สู้เผชิญแก้ปัญหา พัฒนาไทย หวังสยามนามไทยในวันนี้ สามัคคีกตัญญูรู้น้อยใหญ่ คุณธรรมนำหน้าจะก้าวไกล พ่อฝากไว้ในวันอันสนธยา แปดสิบหกพรรษามหาศาล พระทรงงานเพื่อชาติศาสนา ทรงตรากตรำกรำงานผ่านเวลา หวังเพียงว่าไทยอยู่คู่ฟ้าดิน หากเปรียบไม้ใกล้ฝั่งแม้ยังอยู่ พระทรงรู้สังขารสักวันสิ้น ก่อนตะวันลับฟ้านวมินทร์ หวังลูกหลานรักถิ่นแผ่นดินไทย ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พสกนิกรชาวไทย ณ วัดป่าธรรมชาติรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ร้อยโทนิพนธ์สุขอ้วนประพันธ์
นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก
เอกบรมจากลิน
พระสยามินทร์พระยศยิ่งยง
เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา
ปวงประชาเป็นสุขสันต์
ของบันดาลถ้าประสงค์ใด จงเสด็จ ดัง หวังวัดหฤทัย
ดุจจะถวายชัย ชัยโย